แม่งเกมว่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกับรายการแม่งเกมว่ะอีกแล้วนะฮะ อยู่กับผมนะฮะเกมทรงไทยเหมือนเดิมนะฮะในช่อง SHOCKGER แม่งเกมว่ะนะฮะอะไรก็ได้นะฮะแล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยกับเรื่องรองเท้ารองเท้านะ ที่เราได้ unbox ไปแล้ว เพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วแหละที่ผมไปเที่ยวฮ่องกงมาช่วงช่วงสิ้นปีเนาะก็คือมีจอแดนวัน แล้วก็มีรองเท้ารุ่นหนึ่งคือ Vomero ไฟว์ นะฮะ ก็คือรองเท้ารุ่นนี้นะฮะผมเคยมีหนึ่งคู่แล้ว สีดำก็คือ Black Black นั่นเอง ก็คือรองเท้ารุ่นนี้ ผม มองว่าเป็นรองเท้าวิ่งของยุคประมาณ สองพัน หรือพูดจริงถ้าแอบที่เราเรียกกันอาจจะแบบยุค 90 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่เป็น รองเท้าวิ่งพูดพูดแบบสั้นๆคือรองเท้าวิ่งในยุคโบราณเนี่ยยุคเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นแบบของรองเท้าวิ่งหลายๆคู่ แล้วก็ ช่วงนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนยุค Y2k กลับมาเนาะ ก็คือแต่ผมให้นิยามว่าเป็นรองเท้าที่วิ่งแล้วใส่สบายที่สุดใน สองพันยี่สิบสาม ยาวมาถึง สองพันยี่สิบสี่ ได้เลย เพราะว่าตอนนี้นะครับรองเท้ารุ่นนี้นะฮะ ออกมาหลายสีมากๆ แล้วก็ผมใช้มาแล้ว หนึ่ง ปีก็คือรองเท้า Vomero ไฟว์ สีนี้ฮะ Black Black เนี่ยเห็นนะ เห็นไหมครับ รองเท้า Black Black รุ่นนี้นะครับผมใช้มาแล้ว หนึ่ง ปี ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม จนแบบเนี่ยนะฮะพื้นลอกหมดแล้ว ที่จริงเป็นรูปอะไรเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันนะ ก็คือรองเท้า Black Black Vomero ไฟว์ เนี่ยผมว่าจริงๆแล้วเป็นรองเท้าวิ่งยุคโบราณอ่าโฟมเนี่ยผมว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเนี่ยตรงพื้นเนี่ยเขาเขียนว่าดูลารอนนะ ดูรารอนนะฮะโฟมตรงตรงของหมายถึงพื้นตรงนี้เนาะหน้าพื้นที่เป็นคล้ายๆวัฟเฟิลอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Nike อยู่แล้ว แล้วก็ ตรงส้นเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอะชื่อมันก็คือ บี อาร์ เอส หนึ่งพัน บี อาร์ เอส หนึ่งพัน ผมว่าจริงๆมันไม่รู้จักมาจาก Bill Bowerman หรือซีรีส์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วรูปนี้มันเป็นแบบ ซีรีส์ของ Bill Bowerman นะฮะ เป็นซีรีส์ก็คือผู้ก่อตั้ง Nike นั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้าที่วิ่งเอ่อเขาเรียกเป็นรองเท้าวิ่งในตำนาน แล้วก็รองเท้าที่ใส่สบายที่สุด ในปีนี้เลย เพราะว่ารองเท้ารุ่นนี้ผมเอาไปเดินที่ฮ่องกงมาแล้ว สามวันเต็มๆ ผมบอกเลยว่ารองเท้าจริงๆแล้วอ่ะผมใส่ทุกรุ่นเนาะ ก็ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยผมจะเมื่อยแล้ว แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะทุกครั้งเลยนะครับ ก็ รองเท้าคู่นี้ผมใส่จนแบบไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ เพราะว่ากลับมาที่โรงแรมก็ยังไม่เปลี่ยน ที่จริงต้องกลับมาเปลี่ยนรองเท้าแตะแล้วด้วยซ้ำ วันนี้มาพูดกันว่ารองเท้าตัวนี้เป็นยังไงเนี่ย อธิบายสั้นๆก่อน โฟมก็จะเป็น Nike นะครับ Nike Zoom Air ธรรมดาปกติ แล้วก็เป็นเนี่ย Cushlon ตรงนี้เนาะ อ่า เป็นหลายๆตัวของ Nike ที่ผมว่าเป็นโฟมแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผมว่าเนื้อผ้าจริงมันนุ่มมากนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมนิ่มมากเลยดูดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหมือนแบบเป็นผ้าใส่นวมอะนวมบุอะนวมบุอะไรเงี้ยอ่าอารมณ์ประมาณใส่นวมบุ อ่า มันสบายจริงๆ แล้วก็ ตอนนี้ในไทยมีให้ทดลองแล้วที่ Nike ทุกสาขาหรือว่าร้านที่ขาย Nike ทั่วไปนะครับ สีดำตัวนี้ใน Nike จะขายอยู่ที่ประมาณ หกพัน บาทในราคาไทยนะ ถ้าต่างประเทศก็อาจจะบวกลบนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมเช็คมาแล้ว อ่า แล้วก็พื้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแบบมันใส่สบายจริงๆเพื่อนเห็นปะแต่วันเนี้ยผมไม่ได้พูดถึงเขาเรียกอะไรใส่สบายแล้ว เรื่องหนึ่งนะ แต่วันเนี้ยจนผมไปฮ่องกงอีกรอบหนึ่งอะพูดตรงๆ อดใจไม่ไหว เพราะมันหลายสีเกิน ต้องซื้อใหม่คู่นึงครับปึ๊บ นี่เห็นไหมคู่เนี้ย ที่จริงเป็นรองเท้าของผู้หญิง จริง ๆ แล้วผมใส่ผู้ชายก็คือ แปดจุดห้า ยี่สิบหกจุดห้า เซนก็คือแต่ถ้าเป็นไซส์ผู้หญิงเนี่ย ถ้าเราอยากใส่สีสีอื่นที่เป็นของผู้หญิงเนี่ย ผมใส่เบอร์สิบนะครับสิบผู้หญิง อ่า ก็คือสีนี้เป็นสีของผู้หญิง นี่ครับที่ผมบอกเมื่อกี้ Bomberman Series เห็นปะนี่ ก็คือเนี่ยนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง Nike อ่า เป็น Bomberman Series จริง ๆ อืม เนี่ยแหละครับ เพราะว่าใส่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหลุด เนี่ยฮะ เนี่ยจะย่นมองไม่เห็นแล้ว มันก็จะถูกกับรองเท้า ต้องรีบมา unbox ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆไปลองครับ มีรองเท้าที่แบบแอบพูดแบบตรงๆเลยนะว่าบางทีเนี่ยเราเห็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาคิดก็คือพูดตรงๆขออนุญาตพูดนิดนึงก็คือ New Balance ที่เขากำลังคิดกัน ผมก็แอบแบบเป็นคนที่ชอบ Nike เนาะเฮ้ย Nike จะมีไหมวะทรงอย่างนี้ อ่า ตอนนี้ Nike ได้กลับเอามาทำแล้ว สักพักใหญ่ๆแล้ว เป็นปีแล้ว แต่ผมไม่ได้รีวิวที ก็คือรองเท้านะครับทรงนี้ครับเอากลับมาทำใหม่คือ Vomero ไฟว์ นั่นเอง แล้วก็มีอาจจะมีหลายๆคู่ในตอนนี้ก็คือมี พี หกพัน Y2k อ่า หลายๆคนสามารถไปเลือกแล้วก็จับจองมาแต่งตัวกันได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือ ประเด็นสำคัญก็คือตัวเนี้ย คือผมก็เพิ่งเห็นว่าความต่างมันต่างจริงๆ ตอนแรกนึกว่าเหมือนกันเนาะ เพื่อนๆเห็นหน้าผ้าเขาไหมที่เป็นตะข่ายตรงนี้เดี๋ยวผมโฟกัสก่อน เนี่ย อ่า หน้าผ้าตรงนี้ไม่เหมือนกันนะฮะ ผู้ชายกับของผู้หญิง ไม่รู้ว่าผมว่ามันน่าจะต่างกันที่ซีรีส์เนาะ ซีรีส์มันต่างกันเห็นไหมอ่า ซีรีส์มันต่างกัน แล้วก็มันน่าจะเป็นแบบคนละรุ่นกัน อาจจะมีแบบ Vomero เห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบหน้าผ้า ผมว่าสองอันเนี้ยต่างกันที่หน้าผ้า อ่า เอามาพูดตัวสีดำก่อน ตัวสีดำเนี่ยต่างกันอย่างแรกคือเชือก เชือกเนี่ยไม่เหมือนกันละ เห็นปะเชือกคนละตัวกันเพื่อน เชือกคนละตัวแล้วก็หน้าผ้าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลองไปลองได้นี้ ของในไทยก็จะมีสีดำ สีน้ำเงิน กรมท่าแบบเอ่อน้ำเงินทั้งแท่งเหมือน black black เนี่ย แล้วก็มีสีขาว ตอนนี้น่าจะมาแล้ว ตอนนี้เชือกเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนกับตัวเมื่อกี้ อ่า แล้วก็หน้าผ้าเป็นแบบนี้แบบวินเทจนุ่มๆแบบโบะแบบเรียกว่าบุบุแบบบุฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้นเลย ผมว่าทนใช้ได้นาน แล้วก็เป็นแฟชั่นในยุคนี้ด้วย แล้วก็ตรงลิ้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ถ้าคนชอบ black black เหมือนผมนะ Nike Vomero ไฟว์ อ่า แล้วก็ส่วนมากเนี่ยตัวนี้ก็จะ ฟอร์มในอ่าฟอร์มรองเท้าวิ่งโบราณก็จะเป็นแบบเนี่ยนะ เน้นวิ่งกลางคืนแบบเน้นตรงนี้จะเป็น reflect สะท้อนแสงนะ ตรงนี้ reflect เนี่ยตรงนี้เห็นไหมขอบข้างๆก็ reflect ตรงนี้ก็ reflect เน้น reflect มากกว่านะครับ เวลาวิ่งในตอนกลางคืนไว้แบบสะท้อน ก็ข้างหลังก็จะเป็น swoosh ดำตรงนี้เนาะ อ่า โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้ตัวสีดำ ก็คร่าวๆก็คล้ายๆกัน แต่สิ่งที่ไม่คล้ายสำหรับตัวนี้คือหนึ่ง หน้าผ้าเห็นไหม หน้าผ้าต่างกันแล้วเพื่อนๆ แบบมีการถัก ตัวนี้มีการถัก อันนี้เป็นแค่เหมือนฟองน้ำแต่อันนี้เป็นการถัก แล้วก็ อาจจะรุ่นพิเศษกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เนี่ยฮะ ตรงวัสดุอื่นส้นเหมือนกัน เห็นไหมส้นเหมือนกันเป๊ะ แต่คนละสี มีปุ่ม reflect เหมือนกัน ติดป้าย reflect ที่มันการสะท้อนได้เหมือนกันเห็นไหมตั้งแต่หัว อ่า ยันข้างๆเห็นไหมสองอันนี้ โฟมตัวเดียวกันนะฮะ อ่า อาจขอถ้าเรียกผิดก็ ขออภัยด้วยอ่านว่าคัชลอนนะ อ่า แล้วก็ swoosh เหมือนกันข้างๆเหมือนกัน ปุ่ม reflect เหมือนกัน แต่ที่ต่างคือมีเชือก เชือกตัวนี้ก็จะเป็นเชือกแบบมี reflect ด้วย อ่า แล้วก็สิ่งนี้ตรงเท้าเนี่ยตรงพื้นไม่เหมือนกันก็คือ ตรงเนี้ยของคู่ตรงเนี้ยมี swoosh ตรงนี้ด้วย swoosh ตรงนี้เห็นไหม อ่า ที่เหลือพื้นเหมือนกันหมดเป็นแบบ อ่า บี อาร์ เอส หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไปหาซื้อได้แล้ว หกพัน บาท กับสีพิเศษก็ประมาณ หกพันหกร้อย เนาะ อันนี้เป็นสีผู้ชายแล้วก็สีผู้หญิง ถ้าเรื่องไซส์ก็คือผมใส่ตรงไซส์ ยี่สิบหกจุดห้า เซน เบอร์ แปดจุดห้า ถ้าเป็นของผู้หญิงถ้าอยากใส่ แปดจุดห้า เหมือนผู้ชาย ก็คือเบอร์ สิบ นะครับ ก็คือประมาณ สอง คู่นี้ ผมให้คำนิยามว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายที่สุดของปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันที่มันโดดเด่นสุดๆ ยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้มีหลายสีแล้ว บอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่โคตรใส่สบาย แต่ทางที่ดีแนะนำนะ ไปลองด้วยตัวเองที่ช็อป แล้วก็ใส่ลองเดินดู ผมเชื่อว่าทุกคนจะแบบว้าวเหมือนผมอะเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่ะ แม่งเป็นอีกทางเลือกที่สำหรับชาว Nike ชาว swoosh แบบเราเนี่ย รอคอยมาสักพักแล้วตอนนี้มีหลายรุ่นแล้วก็มี พี หกพัน เนาะที่ผมแจ้งไว้แล้วก็มี Y ทู เค นะครับ ราคาก็อาจจะลดลงมาจากลองจากพวกนี้ก็คือสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวสไตล์ วาย 90 Y ทู เค อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยเพราะว่าที่ผมต้องรีบมารีวิวเนี่ยเพราะว่าผมจะไปใส่แล้วกลัว พี่บิวบับเบิ้ลแมนของเราจะลอกเป็นแบบนี้อีกนะฮะ เดี๋ยวจะเหลือแค่นี้อีกครั้งหนึ่งไม่มีแล้ว โอเค ก็ยังไงประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมช่อง SHOCKGER แม่งเกมว่ะนะฮะ แล้วก็ติดตามผมได้ในทุกทุกทางนะครับ เช่น เสือเพ่น ลิงลม SHOCKGER แล้วก็ติดตามกิจกรรม Nike เอ็น อาร์ ซี ของพวกเราด้วย ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณที่มาดูกัน ขอบคุณที่เป็นหนึ่งกำลังใจที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ขอบคุณจ้า เล่นเกมว่ะ